ก็เป็นไปตามอย่างที่คาดนะครับนะ <laughs> นะ เดือดกันผุดๆทีเดียวนะครับ เดือดกันผุดๆทีเดียว ก็ เป็นไปตามอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะ FC นะว่า คุณนุสลานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ผมที่เข้ามาแล้วนะ ก็ชัดเจนนะครับ FC นะว่า มันต้องมีภาค 3 เพราะว่าภาคนี้ไม่จบไง นะ สวัสดีครับผมนะ สวัสดี ตอนบ่ายค่ะนะ เป็นไงล่ะ เขาแจ้งความจับแล้วไง คุกคามสถานเดียวนะ คุกสถานเดียวใช่ไหม เมื่อผีเข้า เลยนะแอดดูที่ช่องไม่ใช่เหรอ นะ คือพูดง่ายๆนะ คือเขาไม่ยอมรับอ่ะ มันจะกลายเป็นมาตรฐานนะ FPD แอดบอกได้เลยนะ มันจะกลายเป็นมาตรฐานนะเรื่องนี้ ใช่ไหม มันจะกลายเป็นมาตรฐาน ในเมื่อคุณผิดเนี่ยคุณไม่ให้เขาเข้าไปตรวจสอบอ่ะ ยังไงเขาก็ต้องมาตรวจอีกนะครับ ถึงคุณจะไม่เข้ามันก็ไม่มีทางแหละเขาก็ต้องมาตรวจอยู่ดี เพราะอะไรอ่ะเขาต้องมาวัดความลึกวัดอะไรต่ออะไรถูกไหมนั่นคือกฎหมาย นั่นคือเป็นกฎหมาย คุณไม่ให้เขาเข้าไปมันเป็นไปไม่ได้นะครับ FC <laughs> นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้างั้นคุณจะอยู่ลอยอยู่เหนือเมฆเหรอ มันไม่ใช่ไง นะ จะลอยอยู่เหนือมันไม่ใช่ คุณไม่ให้เขาเข้ามาวันหน้าเขาก็มาใหม่ แล้วคุณจะทำให้มันเป็นมาตรฐานในประเทศไทยหรือเปล่าในประเทศนี้จะให้มันเป็นมาตรฐานเหรอในเมื่อผิดแล้วกูก็ต้องยอมรับไปแค่นั้นเข้าสู่ขบวนการไม่เห็นมันจะแปลกตรงไหนเลย FC ให้เขามาตรวจมาอะไรซะมันก็จบ ยิ่งคุณทำอย่างเงี้ยนะแอดบอกได้เลยคุณกำลัง ท้าทายระบบอยู่นะ ถ้าเขาทำอะไรคุณไม่ได้คุณก็จะลอย คุณก็จะไปคุยโวโอ้อวดได้ว่าโอ้โหกูสุดยอดแล้ว ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้ามาแบบนี้นู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ไง อันนี้มันผิด คุณจะลอยเหนือกฎกติกาของประเทศมันได้ที่ไหนล่ะมันไม่ใช่ นะ มันผิด ก็เข้าสู่ขบวนการไปใครทำผิดก็แล้วแต่ก็เข้าสู่ขบวนการไปบ้างแล้วนะครับ ใช่ไหม กรมทรัพย์แจ้งความดำเนินคดีแล้ว ใช่ไหมนั่นน่ะสินี่แหละ FC นี่ไง เขาเรียกว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรคุณไม่ได้มันจะกลายเป็นมาตรฐานในประเทศนี้แล้วกฎหมายจะเอาไว้ตรงไหนถามหน่อยถูกไหมแค่นี้แหละ ในเมื่อเขามาตรวจดีๆคุณก็ให้เขาไปตรวจไปก็ดำเนินเรื่องไปตามกระบวนการแค่นี้มันก็จบแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ FC เต็มที่ก็โดนแค่ปรับไม่กี่ตังหรอก เรื่องนี้ไอ้บอกได้เลยแต่ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณขัดขืนนะ คุณพยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนี่โดนอีกนะครับ FC ปวดหัวจริงนะงานนี้แอดว่าในปวดหัวจริงนะ คุณคิดว่าคุณชนะเหรอมันชนะไม่ได้หรอกกฎหมายนะมันไม่มีโอกาสชนะเลยเอาจริงๆแอนนี่พูดตรงๆนะเอาจริงนะ ใช่ไหมล่ะคุณกักกันเขาได้แค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปคุณก็จะโดนครั้งต่อไปคุณก็จะเข้าสู่กระบวนการคราวนี้ถ้าคุณยังขัดขืนอีกเขามาตรวจคุณไม่ให้เขาตรวจคุณก็โดนอีก แล้วเขาคิดว่าเขาจะยอมมันยอมไม่ได้หรอกมันเป็นกฎหมายแล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงถ้ายอมไปอ่ะถามหน่อยนะครับ เขาก็จะเอาเป็นมาตรฐานเนี่ยเนี่ย ยังไม่ให้เขาตรวจก็ตรวจไม่ได้มันไม่ใช่ไงในเมื่อคุณทำความผิดเขาก็ต้องตรวจสอบ เข้าสู่กระบวนการมันก็จบแล้วไปดื้อแพ่งทำไม <laughs> ยิ่งคุณทำอย่างเงี้ยคุณทำให้เรื่องบานปลายนะจะบอกไว้เลย นะ ลงแล้วใช่ไหมนี่แหละก็ใช่ดิเขาก็ต้องไปแจ้งความนี่ในเมื่อคุณไม่ให้ความร่วมมือกับเขาอ่ะเขาก็แจ้งความมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วถูกไหม นี่แหละชัดเจน FC พูดกันตรงๆอ่ะ ในเมื่อคุณไม่ให้เขาเข้าไปตรวจสอบเขาก็ไปแจ้งความอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเขาก็จะว่าคุณเนี่ยขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่พยายามขัดขวาง บิดเบือนอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ จากกระทำเป็นคือพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องเล็กเนี่ยมันก็สร้างเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ นี่ไง FC คือไม่น่าไอ้พูดได้เลยแล้วไม่น่าเลย อย่าคิดว่าคุณทำกักกันเขาได้ครั้งนี้แค่นั้นนะมันครั้งต่อไปเขาก็จะมาอีก FC เขาก็จะมาอีกเมื่อคุณไม่ให้เขาเข้าคราวนี้เขาจะใช้ จากเบาไปหาหนักเลยนะแอดพูดได้เลยเนี่ยเอาจริงๆเริ่มจาก เบาไปหาหนัก ในเมื่อเบาแล้วคุณไม่ดำเนินการคุณไม่ทำอะไร คุณทำคือทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็จะเริ่มจากหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกฎหมายมันจะ บังคับใช้ในประชาชนได้ยังไงในเมื่อประชาชนทำผิดถูกไหมอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูก นี่คือตามหลักความเป็นจริงไม่ใช่ว่าคุณจะมาอยู่ลอยอยู่เหนือกฎหมายมันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อคุณทำผิดกูก็ให้เขาไปตรวจสอบมันก็จบแล้ว คุณทำอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง แล้วก็อ้างบอกว่าโอ๊ยไม่สามารถจะออกใบตรวจค้นได้นู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวแล้วเขาจะใช้กฎหมายบังคับว่านี่คือการ ขัดขืนเจ้าหน้าที่ เห็นไหมขัดขวางเจ้าหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คุณก็โดนแล้วงานนี้คุณหนักเลยโดนข้อหานี้เข้าไปอีกโดนอีกซวยเลยคราวนี้ <laughs> ซวย สั้นๆว่าซวยแล้วโวยวายโวยวายอยู่ในบ้านมันมีประโยชน์อะไรถามหน่อยมันไม่มี ยิ่งคุณทำให้ตัวเองเนี่ยแย่ลงพูดง่ายๆสุดท้ายใครก็ช่วยคุณไม่ได้ คุณทำผิดเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาดีๆเขาค่อยมาตรวจสอบ ก็ให้เขาไปตรวจสอบสิใช่ไหมเขาไปตรวจอะไรก็ตรวจ หรือว่ามีความผิดอย่างอื่นหรือเปล่าหรือยังไง ก็ให้เขาไปตรวจดีๆมันก็จบแล้ว แต่อันนี้โอ้โหคุณไปให้เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง FC ก็งงเลยนะเนี่ย เข้าไปเนี่ยครั้งแรกก็คว้าน้ำเหลวใช่ไหมครั้งสองก็มาคว้าน้ำเหลวอีก มาตรการครั้งสามหนักขึ้นนะแอดพูดได้เลยหนักขึ้นกว่าเดิม หนักขึ้น แล้วจะรู้ว่ากฎหมายเนี่ยบังคับใช้แล้วมันเป็นยังไง ต่อเมื่อคุณไม่ยอม คุณเอาชนะ ผู้ที่ร้องได้นะครับนะ <laughs> แล้วเขาก็จะมาใหม่อีก เขาก็ไม่จบอีกเขาก็จะมาใหม่อันนี้เขาเรียกว่าขัดขวางเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะพยายามขัดขวางนะ คุณจะอ้างว่าอุ้ยนี่มันสถานที่ของ สถานที่ของฉันนะเคหสถานของฉันสถานที่ของฉันห้ามบุกรุกมันไม่เกี่ยว ในเมื่อ คุณกระทำความผิดเนี่ย นะอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้สงสัยว่าคุณกระทำความผิดเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่า แค่ตรงนี้คุณก็ให้เขาไปตรวจสอบสิ คุณต้องไปแสดงด้วยอำนาจอย่างอื่นมาอีกเหรอ แค่นี้คุณก็โดนแล้วเนี่ย คุณกำลังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นี่มันจะหนักนะบอกได้เลยมันจะหนักนะก็ให้เขาไปตรวจสอบเข้าสู่กระบวนการ นะให้เขาไปตรวจเช็คว่าเป็นยังไงอะไรเขาก็จะ ออกมาตรวจเช็คแล้วก็ดำเนินการไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้รู้ว่าผิดก็ต้องว่ายอมรับไปแค่นั้นเอง ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณไปฟ้องร้องที่ไหนมันก็ไม่ได้หรอก นะมันผิดไง <laughs> คุณจะไปร้องเรียกความยุติธรรมมันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย FC นะเพราะว่าเขาจะถามว่ามันผิดหรือถูกอ่ะก็เข้าสู่กระบวนการไปสิเขามาเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไรนะเขามาตามหน้าที่ คุณหาว่าเขาบุกรุกหรือว่าคุกคามมันไม่ใช่เลยอย่าไปอ้างตรงนั้นไม่ใช่เขามาตาม คนที่ไปร้องร้องเขาก็ต้องมาตรวจสอบว่าผิดหรือถูกเขายังไม่ได้รู้เลยว่าผิดหรือถูกก็ให้เขาไปตรวจสอบแค่นั้นเอง โอ้โห FC นะมันกลายเป็นเรื่องเล็กทำให้เป็นปั้นเป็นเรื่องใหญ่คราวนี้หนักใครอะถามหน่อย <laughs> หนักใครนะครับ FC ใช่ไหม ใช่ ถามว่าลุงป้าเขาขัดขืนไหม เขาไม่ขัดขืนเขาก็ไปตรวจสอบก็ได้นี่ เห็นไหมมันก็ไม่มีปัญหา คุณจะหาว่าเขาจะไปทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็แค่ไปทำให้มันถูกแค่นั้นเอง ถูกไหม นั่นน่ะสินะครับ FC นะ ใช่ คนมันผิดทุกเรื่องมันก็ แบบนี้จบยาก มีแต่จะบานออก ใช่ ยิ่งทำอย่างเงี้ยนะทำให้เนี่ย คุณโดนข้อหาไปอีก ถูกไหม ยิ่งคุณทำเงี้ย คุณโดนข้อหาเพิ่มอีกแหละ เพิ่มอะไรก็คือขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ขัดขวาง พยายามบ่ายเบี่ยง พยายามไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ นี่คุณก็โดนข้อหาไปแล้ว ถูกไหมนะ เขาอุตส่าห์มานะ เขาไม่ได้ไปรังแกใครเข้ามาตรวจเช็คว่าถูก ถ้ามันถูกมันจะมีปัญหาอะไรถ้ามันไม่ผิดมันจะมีปัญหานี่ คุณพยายามแอบซ่อนลิ้นในสิ่งที่ผิดอยู่หรือเปล่า คุณพยายามปกป้องตัวเอง ปกป้องกระทั่งคุณความผิด คุณทำความผิดนี่นะ มันไม่ใช่ไง ก็ในเมื่อมันผิด คุณก็ยอมรับไปแค่นั้นเอง เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เอาจริงๆ <coughs> มันไม่ได้มีอะไรเรื่องมันไม่ได้อะไรกันเนี่ยเขาไม่กล้า <laughs> เหรอ ก็นั่นนะสิ ก็นี่แหละ FC ก็ดูกันนะครับ คือพูดง่ายๆนะ FC นะบอกเลยว่างานนี้นะก็โหบันเทิงมากแล้วนะ ทำอะไรผิดๆ <laughs> แต่มันผิดต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่นี่สิคือคุณขัดขวางคุณพยายามบิดเบือน คุณพยายามจะไม่ให้เขาเข้าไปตรวจสอบ มันไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย นะ ไม่มีปัญหาเลยก็คุณก็ปล่อยให้เขาไปตรวจสิไปตรวจเช็คได้นี่ ก็มีอยู่จุดนั้นจุดเดียวเองนะครับ ไม่เห็นมีอะไร แต่ว่าคุณไม่ให้เขาไปตรวจเนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องอยากจะเข้ามาอีกนะ <laughs> ยังไงเขาก็ต้องมา มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เขาจะไม่มานะเขาก็ต้องมาอยู่ดี มาอยู่ดี แล้วคราวนี้ จากเบาไปหาหนักแล้วนะจะบอกไว้เลย ถ้ามาอีก คุณไม่ให้เขาเข้าอีก นะ งานนี้แหละนะครับ บ้านหรือเปล่าไม่รู้สิ FC งานนี้นะเขาจะหนักขึ้นกว่าเดิมนะแอดว่าเอาจริงๆนะแทนที่ จะไม่มีปัญหาอะไร ให้เขาไปตรวจธรรมดา เต็มที่ก็ เข้าสู่กระบวนการก็ตรวจสอบแล้วก็ปรับเสียค่าปรับไป ก็แค่นั้น แต่นี่ไปทำให้มันใหญ่ไปอีกนะครับ ไปทำให้มันถูกต้องซะก็จบแล้ว <coughs> นะแอดว่านะเอาจริงนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ FC งานนี้ก็เดือดไม่หยุดนะครับเดือดไม่ลดลาวาศอกกันทีเดียว <laughs> เดี๋ยวเขาก็มาใหม่ เอาจริงๆ ถามว่าเขาจะปล่อยไปไหม เขาก็ไม่ปล่อยเขาก็ต้องมาอีกนะครับ FC เขาต้องมาอยู่แล้วยังไงเคสนี้เขามันไม่จบหรอกถ้าคุณไม่ให้เขาจบเนี่ยเขาก็จะจบไม่ได้ <coughs> ถูกไหมคุณต้องยอมให้เขาดำเนินการมันจะได้จบแต่คุณไม่ยอมเนี่ยมันก็จะไม่จบไม่มีทางจบแน่นอน ในเมื่อเขามา2 ครั้งแล้วเนี่ยมันไม่จบเขาก็ต้องมาใหม่แค่นั้นเอง นะครับ FC นะโอ้โหงานนี้ไปกันใหญ่แล้วนะครับนะ <laughs> นะ โชว์ไง โชว์แต่ว่าโชว์แบบเนี้ย โชว์ผิดนะเอ็ดว่านะโชว์ผิดนะ โชว์ไม่ถูกหรอก คุณโชว์ความสามารถแบบนี้ไม่ใช่ไงโชว์ในสิ่งที่ผิด ใช่ไหม ครั้งก่อนอ่ะถ้าคุณอยู่บ้านอ่ะให้เขามาตรวจสอบมันก็จบแล้วเขาก็ไม่ได้มาครั้งสองเนี่ย ใช่งวดหน้านี่มาอีกไม่ต้องกลัวเขามาแน่ๆ แล้วเขาก็จะพูดง่ายๆอาจจะโดนข้อหาไปอีกเนี่ยนะ แจ้งความแล้วใช่ไหมนั่นน่ะสิก็คือแจ้งความนะขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่แค่เข้าไปดูเฉยๆนะครับ ทำไมถ้าปล่อยก็โดนใช่ปล่อยก็โดนคือตอนนี้มันเป็นเรื่องราวแล้วไง FC เขาปล่อยไม่ได้แล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องราวแล้วไง ทุกคนเขาเห็นกันหมดแล้วไง ถูกไหมเขาเห็นกันหมดแล้วก็ปล่อยไม่ได้แล้วตอนนี้ คือเลิกล้มงานนี้ก็ไม่ได้นะ น่าคิดใช่ไหมมีอะไรมากกว่านั้นก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาแอดเดานะเขาอาจจะต้องการเอาชนะ สองคนนั้นหรือเปล่า <laughs> โชว์อำนาจโชว์บารมีหรือเปล่าโชว์ให้ FC เห็นว่าเนี่ยเขาก็ทำได้นะแต่การโชว์แบบนี้นะมันผิดนะ สวัสดีครับ เจแอนนะครับสวัสดีครับผม ใช่ไหม ใช่ครับผม คราวหน้าเข้ามามันหนักกว่าเดิมนะครับนะหนักกว่าเดิมแน่ๆนะครับ จริงๆงานนี้นะแอดบอกได้เลยว่าคุณทำผิดแล้วคุณสู้ในทางนี้ผิดในเมื่อคุณรู้กับใจตัวเองเนี่ยว่ามันผิดคุณก็ยอมรับไปก็คือให้เขาเข้าไปตรวจซะมันก็จบแล้ว ให้เขาไปตรวจซะมันก็จบแล้วแต่นี่คุณไม่ให้เขาไปตรวจ แล้วเขาก็จะมาใหม่นะครับเขาไม่เลิกหรอกเพราะในเมื่อมันไม่เคลียร์ไงยังไม่เคลียร์เขาก็เลิกไม่ได้ ถูกไหมล่ะเขาเลิกไม่ได้นี่แหละคือสาปัญหาและสาเหตุแล้วล่ะเลิกไม่ได้เนี่ยชัดเจน พอต่อไปเนี่ย นะ ต่อไปเขาก็จะมาหนักขึ้นกว่าเดิมยิ่งเขาไปแจ้งความแล้วเนี่ยเขาก็จะมาพร้อม นะพร้อมหมายแล้วคราวนี้นะ <laughs> ไม่เข้าใจว่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม นะ ถามหน่อยน่ะ ลุงน่ะ เห็นไหม เจ้าหน้าที่เขามาน่ะ มีปัญหาไหม เออ เขาจะมากี่คนก็แล้วแต่ พอเขามาเนี่ยเขาก็ให้เคลียร์เลย พอเคลียร์มันก็จบไง มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ไปทำให้มันถูกต้องซะ ถูกไหม ก็แค่นั้น เออ ใช่ เข้ามาเป็นร้อยแล้วก็บอกว่า โอ้โห ใส่เสื้อเกราะมาด้วยนะ ใส่เสื้อป้องกันกระสุนมัน โอ้ มันไม่เกี่ยวเสื้อกงเสื้อเกราะอะไร เขาก็แต่งชุดของเขามาอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ก็เรียกว่าออกปฏิบัติหน้าที่ เขามองเห็นว่าแต่ก่อนนะ วันก่อนนะที่เขาไปนะ ไปโชว์อยู่ในห้องสอบสวนนะ เขาก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เขาก็กลัว เขาก็เลย safety ตัวเองไว้ก่อนนะครับ มาก็เลย safety ไว้ก่อน อาจจะโดนกรงเล็บนะ เออ เขาก็เสียวเหมือนกัน แต่พอมาแล้วเนี่ย เขาก็ safety มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก เขาไม่ได้มาจับใครนี่ ถูกไหม เห็นไหมล่ะ เขาจะไปหาอย่างนี้มันไม่ใช่เลย ปากดีเกินเขาเลย นั่นนะสินะครับ คุณลุงสิทธิ์นะครับ นั่นนะสิ เออ คือบอกง่ายๆนะ ถ้าเขายอมตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย มันจบแล้ว คุณรอเขาเนี่ย คุณรอนะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าวันแรกเนี่ย เขามาแน่ คุณก็บอกอยู่แล้วว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลงมา คุณก็รู้อยู่แล้ว ถ้าคุณรอเขาให้เขามาตรวจเนี่ย มันก็จบแต่คราวนั้นแล้ว มันก็ไม่มีอะไร เข้าสู่กระบวนการมันก็แล้วไป แต่คุณต้องการเอาชนะไง